สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับตอนติดตามคดีของท่านนายกแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊ง ตอนนี้ก็ใกล้มาแล้วครับก็ใกล้สิ้นเดือนนี้ก็ศาลจะตัดสินแล้ว นะครับข้อต่อสู้ของท่านนายกแพทองธารมีอยู่ 2-3 ประเด็นที่น่าสนใจ ผมขออนุญาตหยิบยกมาจากข่าวนะฮะก็คือกรณีแรก คำพูดในคลิป นะครับที่คุยระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับนายกแพทองธารก็คือว่าท่านอยากได้อะไร ไอ้บอกมาเดี๋ยวจัดให้ นะครับข้อความนี้ท่านนายกสู้คดีทำนองว่าเป็นกลยุทธ์ ในการเจรจาต่อรองเพื่อที่จะตั้งคำถามเพื่อจะค้นหาความต้องการของ นะครับ ของฮุนเซนว่าต้องการอะไรในกรณีพิพาทชายแดนไทยเขมรที่มีการกล่าวหาว่าประเทศไทยลุกล้ำชายแดนเขมร นะครับแต่ท่านต่อสู้อย่างนั้น นะครับประเด็นที่สองก็คือท่านต่อสู้ว่า นะครับว่า ฮุนเซนไม่ใช่นายกไม่ใช่ผู้นำเขมรเพราะฉะนั้นการพูดการจาอะไรต่างๆนั้นก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดทำให้ประเทศไทยเสียหายนะครับนะประเด็นสุดท้ายท่านก็ต่อสู้เกี่ยวกับเรื่อง นะครับคำว่าแม่ทัพภาคสองเป็นคนละเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรานั้นท่านอ้างว่า นะเป็นฝ่ายตรงข้ามกับกัมพูชาไม่ได้หมายความว่าแม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้ามกับท่านนายกแพทองธาร นะครับนะก็คือประมาณ 3-4 ประเด็นเนี้ยที่เป็นประเด็นสำคัญ ที่ทำให้ท่านเนี่ย อาจจะหลุดจาก ตำแหน่งนายกหรือหลุดคดี นะครับคราวนี้การที่ท่านนายกจะหลุดคดีได้เนี่ยไอ้ถ้อยคำตามที่กล่าวมาเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องจริง แล้วก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล นะครับรับฟังได้ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงไม่สมเหตุสมผล นะครับและรับฟังไม่ได้ท่านนายกก็จะหลุดจากตำแหน่งนายกนะครับนะฮะหลุดจากตำแหน่งนายกถ้ารับฟังไม่ได้นะแต่ถ้ารับฟังได้ ก็ หลุดคดีไม่หลุดจากตำแหน่งนายกนะเพราะฉะนั้นก็ดูกันต่อไปว่าจะหลุดจากนายกหรือว่าจะหลุดจากหรือจะหลุดคดีมีสองอย่าง นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน นะครับคือการเจรจาต่อรองเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปค้นหาความต้องการ ของคู่เจรจาหรือของฮุนเซนเราต้องเจรจาให้มันสำเร็จนี่หัวใจของการเจรจาต่อรองผมเองสอนวิชาการเจรจา เราไม่จำเป็นต้องไปค้นหาความต้องการเขาหรอก นะครับเราต้องทำยังไงก็แล้วแต่ให้สำเร็จหรือพูดให้เขายอมถอนทหารนี่หัวใจเป็นอย่างนี้ และคำว่าฝ่ายตรงข้ามกับเรานั้นเนี่ย นะ แพทองธารพูดอยู่กับฮุนเซน เพราะฉะนั้นฮุนเซนกับแพทองธารคือเราฝ่ายตรงข้ามกับเราถ้าฟังแล้วก็คือฝ่ายตรงข้ามกับแพทองธารและฮุนเซนจุกรู